We couldn't get any closer.
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับช่อง 3003 Gamer อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับจะไม่ได้มาเล่นเกมหรือว่า cast เกมหรือแนะนำเกมแต่อย่างใดนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับผมที่ ใครๆ หลายๆคนที่อยากจะทำ intro นะครับผม แต่ว่ายังไม่มี เขาเรียกว่าไง ยังไม่มีเว็บทำหรือว่า หาที่ทำยังไม่ได้นะครับผมเราก็จะมีแอปมาแนะนำกันวันนี้นะครับผมก็จะเป็นแอปง่ายๆแอปฟรีนะครับผมก็สามารถโหลดได้ ทั้ง iOS และ Play Store เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแอปกันนะครับผม อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปโหลดตัวแอปกันที่ Play Store นะครับผม ผมเข้า Play Store นะครับเข้า พิมพ์ค้นหานะครับ intro maker เลยนะครับผม ดาวน์โหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดู ข้อมูลคร่าวๆเนาะ นะครับตัวนี้จะมี template ให้เลยนะครับเราจะปรับแค่ ตัวหนังสือที่เราอยากได้นะครับรูปโปรไฟล์ ต่างๆนะครับผมหรือรูปแบบการ แอนิเมชันต่างๆนะครับ 2D 3D นะครับผม แอปตัวนี้นะครับจะรวบรวมเอาไว้ template ให้เราได้แก้ไขนะครับแล้วนำมาใช้ ฟรีเลยนะครับผม นะครับมีทุกสายนะมีทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็นสายเกมสาย Vlog นะครับ แล้วก็พวก อื่นๆอีกมากมายนะครับผม มีทั้ง intro แล้วก็ outro นะครับผม ผมได้ทำการโหลดแอปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ามากดอนุญาตนะครับเพื่อ จะให้แอปมัน เข้าไปที่ตัวจัดการอันนี้ของเรานะครับผมเข้ามาเขาจะมีรีวิวให้นะครับผม ปุ๊บ เขาจะบอกว่าให้กดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการรีวิว template นะครับหรือตัว intro นะครับที่เรา เลือกมานะครับผมนี่ ตรงนี้จะเป็นแถบของ พวกข้อมูลต่างๆเนาะจะเป็นชื่อหรือว่า ในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับกด ลบได้เลยนะครับผมกดลบได้เลย นะครับข้างล่างนะครับจะเป็นแถบเครื่องมือเนาะ อันแรกนะครับก็จะเป็นในรูปของ ตัวหนังสือรูปแบบตัวหนังสือต่างๆนะครับผม อันที่สองก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับผมที่เราอยากจะเอาเข้ามาใน ตัว intro ของเรานะครับผม อันที่3นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับผม อันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับอันที่4จะเป็นเพลงเนาะ เนี่ย นะครับ ก็มีเพลงให้เลือกใช้เยอะแยะนะครับ แล้วก็มีทั้งฟรีแล้วก็ในส่วนของ VIP นะครับผม แล้วก็ ตรงในส่วนของกรอบสีน้ำเงินก็คือช่วงเพลงที่เราจะเอามาใช้นะครับผม นะครับ ในจุดกลมๆเนี่ยก็คือมันจะเล่นในเฉพาะช่วงนั้นที่เรามาใช้นะครับผม ก็มีintro outro มี pop มี cool มี rock ต่างๆนะครับ card movie นะครับ เลือกสไตล์เพลงได้เลย แล้วก็สามารถเอาเพลงจาก ตัวเครื่องของเรานะครับ ไปหาโหลดเพลงมา แล้วก็เอามา เข้ามาตัดต่อได้นะครับผม ตัวนี้ก็ จำไปเลยนะครับผม มาในเรื่องของ feature กันนะครับ picture นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้สำเร็จรูปเนาะ อยากได้แบบไหนก็ นำไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นโลโก้ของเรานะครับผม นะครับแล้วก็มีการออกแบบดีไซน์นะครับ ก็คือ ปรับแต่งต่างๆเนาะก็เติมขอบเติมสีนู่นนี่นั่นได้นะครับผม ตัวนี้ใช้ไม่ยากเนาะ แล้วก็มีแอนิเมชันนะครับ แอนิเมชันตัวนี้ก็จะเป็นพวก การสไลด์นู่นนี่นั่นนะครับ ของฟอนต์นะครับผมว่า จะเข้ามายังไงอะไรยังไงนะครับฟอนต์ตัวนี้นะ นี่เป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวแอนิเมชันนะที่ผมได้เลือกเข้ามาเห็นไหม นะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้ไม่ยาก มี enter count out in นะครับ แล้วก็ overall นะครับ ก็มีหลายแบบเยอะแยะมากมายให้ลองเลือกใช้เลือกเล่นกันดูได้นะครับผม แล้วก็มี template นะ นี่ปรับสีได้นะครับ ชอบสีไหนปรับได้นะ saturation ก็คือแบบความจัด จ้านของสี เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม แล้วก็อุณหภูมินะ ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิสีโทนร้อนโทนเย็นนะครับผม ก็ใช้งานไม่ยากนะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีรูปแบบฟอนต์นะครับอยากได้แบบไหน นี่รูปแบบฟอนต์ นะครับ มาอธิบายในแถบ ด้านบนกันก่อนเนาะ อันบนจะเป็นแอนิเมชันตัวหลักเลย ตัวเฟรมต่างๆที่เราเลือกมานะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาต ออกไปก่อนให้ดูมันออกนะครับ สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้นะ นี่ ปั๊บ เขาก็จะมีให้เลือกนะครับ ตอนนี้คือเราจะใช้ได้อยู่ที่ 480p นะ ใช้ได้ฟรีนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับ มันก็จะไปที่ template เนาะ เพื่อปรับแสงสีอะไรได้เลย หรือว่าใครจะยังไม่ปรับก็ได้นะครับ ไปทำฟอนต์ต่างๆ เขาก็จะมี ตัวหนังสือมาให้นะครับ เห็นไหมคำว่า Neon Intro นะครับ คลิกเข้าไปแก้ไขเป็นชื่อเราได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของรายชื่อ ที่เราอยากจะปรับเพิ่มเนาะพวกกราฟิกนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบฟอนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีล็อกก็คือ ถ้าจะปลดล็อกก็เสียเงินนะครับผมก็แต่ก็จะมีฟรีให้ใช้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีของตัวหนังสือ สีขอบตัวหนังสือนะ ความชัด ความบาง ความโปร่งแสงของมันนะครับผม แล้วก็มีกรอบของตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ทำมิตินะครับ background ของตัวหนังสือได้ด้วยนะครับผม นะครับ อย่างผมลองเปลี่ยนนะครับผม ผมจะเปลี่ยนเป็น อย่างนี้นะครับ NGR Play Game นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นพวก เป็นจุดไฟนะครับผม มีไหมเอ่ย จากที่ว่าเป็นเหมือนแสดงผลเหมือนหลอด LED อันนี้ไม่ใช่นะครับ ลองดูอีก มันล็อกอยู่เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยลองเปลี่ยนดูนะครับ อันไหนใช้ฟรีก็ลองเปลี่ยนใช้ได้เลยนะ มีอันให้ใช้ฟรีเยอะอยู่นะครับสำหรับแอปฟรีเนาะ ถ้าอยากได้เพิ่มก็เสียเงินนะครับนี่ ก็ไม่แพงนะ เดือนละแค่3 เดือนเขาคิดแค่175 บาทนะครับผม แต่ว่า ใคร ช่วยๆกันสมัครก็ได้นะ <laughs> ก็แบบว่าแชร์กับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็พวก Title Animation นะครับก็เลือกเข้ามาได้เลยนะครับเห็นไหม Animation ต่างๆ โลโก้นะครับอันนี้ของโลโก้ของเราเนี่ย ครับ เพิ่มหนังสือได้ ถ้าเราจะไม่ เอาชื่อไว้ข้างนอกเนาะ อันนี้เราก็ใส่ชื่อได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย ใส่เป็น NGR ก็ได้นะครับ NGR นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับทุกคน นะครับ ก็มันจะมีให้กดเล่นให้ดูนะเห็นไหม นี่ก็จับเลยนะครับผมเสร็จแล้วกดถูกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เราไม่เอาก็กด delete ได้นะ ถ้ามันซ้อนกันอยู่นะ ตัวนี้กดถังขยะได้เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เมื่อกี้เหมือนลบผิดแท็บ <laughs> โอเคนะครับผมก็ลองเลือกใช้ดูเพลงก็มีให้นะครับผม หรือว่าจะเอาเพลงเข้ามาเพิ่มได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการ เซฟออกไปได้เลย กดฟรีนะตัวนี้ มันก็จะ Export วิดีโอนะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ใน SD card เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เอาไปใช้งานด้านอื่นๆได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับแอปทำ intro ของเรานะครับผมง่ายๆนะครับ ใช้งานไม่ยาก ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวก็จบกันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ